พี่มันน่าจะพี่น่าจะเข้มแข็งกับคนอื่นด้วยซ้ำ
บ่นว่าเจ็บเลยไหมไม่ทำอะไรเจ็บแล้วบอกเจ็บเจ็บ
ไม่ใช่ กลัวเจ็บกลัวไง
เราอีกพอเราตัดหน่อยเจ็บเจ็บ
ปืนไม่กลัวกลัวตัดเล็บขบ เจ็บงี้เนี่ยเจ็บปะ
อันนี้ไม่เจ็บข้างนู้นนะแน่ข้างนี้ปกติ หัวข้างนู้น ข้างที่เป็น
เหมือนแมวเลยว่ะ มันพูดอะไรไม่รู้ เอาข้างนี้เลยนะพี่นะ
เอาเบาๆเบาๆหน่อยนะครับ
พร้อมปะ
ผมเสียวจริง
หนูตลกจริง
กลัวจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริง
ๆตลกพี่จริงๆเลย
ๆกลัวมาก
แกอย่าเผลอไปงับหน้าพี่เขานะ
เสียวไม่งัดเราไม่มีแรงงัดเรา เสียวจริง
พี่ไม่ต้องดูก็ได้
ก็อย่ามองสิ
เบาๆหน่อยนะครับ
หนูก็พยายามเบามือเนี่ย
อย่าชักเท้าออก
หนูยังไม่ทันทำอะไรเลย
มันจับมือกัน อีจะไปจับมือคนถ่ายรูปได้ไงเรา
เออนั่งข้างมันก็ได้
เออเดี๋ยวเออนั่นอ่ะ
แกนี่เนาะ
เลือดออกแล้ว
จะ
จะตาขาวอะไรแค่นี้เอง
อืม
พี่เป็นทหารนะพี่อย่าลืมนะ
รู้
พี่ มากลัวอะไรกันเล็บผมเนี่ยหนู
ไม่กลัวจะเสียว
อุ้ย
โอ้ตาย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 
อืม
น้องไม้น้องไม้ค่ะถอยไกลๆเลย
เลือดไปไปเลือด
เห็นไหมเห็นไหมน้องไม้เห็นเลือดไหมลูก
กลัวเปล่าเลือด
ข้าวอยู่บนโต๊ะน่ะไป ข้าวอยู่บนโต๊ะหาข้าวมาเจอไป
ทนทน
เจ็บเจ็บ
เจ็บก็เรื่องของพี่เหอะหนูเอาขึ้นแล้ว
เหรอโอ้ย
เอามาเหลือได้ไงเอาขึ้นแล้ว
เหรอครับอืม
โอ
อื้
ชิ้นเบลเลอร์เลย
ม เลิกเลยเป็นเลยนะ
ชิ้นเล็กที่ไหนเลยนะ
อืม
ให้ข้าเป็น
มันสมควรเอาออกแล้ว
ถ้าข้าไปซื้อไปข้าก็ทำแกไม่ได้
เสร็จแล้ว
โอ้
เออเห็นไหม
ยตะคริวกินออกเลย
โอ้ยหน่อยเดียวเองเห็นไหมน่ะ
ต้องกั้นใจอืม
ก็นิดเดียวโห
เออแก
พี่อึ๊บพี่อึ๊บอยู่แล้วหนูเสร็จแล้ว
เนี่ยเห็นไหม
อืม
โอ้ชิ้นมันเลอะเลยดูสิเนี่ย
ชิ้นใหญ่อยู่มันต้องเอาออกอยู่แล้ว
มันเป็นหนองมันเป็นเดือนๆแล้วไง
ใช่สมควรแล้วพี่แบบเนี้ย
ผมไม่กล้าไปยุ่งกับมัน
โอ้โห
ถ้าผมไปโรงพยาบาลนะ
เขาก็ถอด
มันก็ถอดเล็บอยู่ดีอ่ะ
แล้วพี่จะใส่รองเท้าคอมแบทได้ไหมเนี่ยมันต้อง
ผมก็ฝืนใจไว้เพราะว่า
โอ้โห
มันบังคับอ่ะ
โอ้โห
ถ้าแต่งชุดไม่นั่นคือเจ้านายก็เห็นเขาก็ตำหนิอีกแต่ผมก็
เขาใส่รองเท้าแตะไม่ได้
อาศัยไปถึงที่ทำงานผมก็เปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าแตะเอาเนี่ยเดี๋ยวถ้าไปครั้งนี้ผมก็ต้องเปลี่ยน
พอแล้ว พอแล้วแนน